Control Panel จะหายไปเพราะเราสามารถถอนโปรแกรมผ่านหน้านี้ได้เลย เราสามารถเลือกแอปที่เราต้องการถอนแล้วกด uninstall แล้วกด uninstall อีกครั้งหนึ่งโปรแกรมก็จะถูกถอนออกไปโดยไม่ต้องเข้า Control Panel เลยนะครับ เดี๋ยวไปชมในคลิปกันครับว่าจะถอนโปรแกรมผ่านหน้านี้ต้องทำยังไงบ้าง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Team Life Channel ช่องที่นำ trick การใช้งานคอมพิวเตอร์ แล้วก็ข่าวสารทางไอทีที่มีการอัปเดตมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันก่อนไปรับชมคลิปวันนี้นะครับผมก็ขอฝาก สอง ช่องทางในการรับชมวิดีโอนะครับผมก็คือทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook เนาะใครสะดวกแบบไหนเนี่ยก็สามารถไปรับชมกันได้นะครับอ่าเรามาพูดถึงคลิปวันนี้กันนะครับ คลิปวันนี้ก็จะเป็นข่าวสารทางด้าน ไอ ที เนาะคือก่อนหน้านี้ Microsoft เนี่ยมีแผนนะครับมีแผนว่าจะถอนในส่วนของ Control Panel เนี่ยออกจาก Windows สิบ นะครับผม Control Panel คืออะไร Control Panel คือตรงนี้ครับผมอ่า Control Panel พิมพ์เลยครับ Control Panel con นะมันจะพิมพ์ขึ้นมานะครับ Control Panel เนี่ยจะเข้าไปตรงนี้นะครับผมก็คือมันจะรวบรวมโปรแกรมที่มีทั้งหมดในเครื่องเนี่ยของเราทั้งหมดเลย มีอยู่ในนี้เราสามารถคลิกถอนโปรแกรมตรงนี้ออกได้เลยนะครับผมทีเนี้ย Microsoft เนี่ยก็เลยจะเอาตรงนี้ออกแล้วไปใช้ในส่วน Setting เนี่ยเพื่อการถอนโปรแกรมนะครับผมล่าสุด patch อัปเดตที่มีการอัปเดตล่าสุดเนาะเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผมมีการอัปเดต patch ล่าสุดแล้ว มันจะมีความคืบหน้าความคืบหน้าในการที่จะถอนตัว Control Panel ออกไปจากส่วนนี้จริงๆนะครับผมคืองี้ครับผม patch อัปเดตล่าสุดเนี่ยจะเพิ่มตรงนี้เข้ามานะผมอ่ะเราเข้าไป Setting นะ Setting ปกติ แล้วก็เข้าแอปตรงนี้เนี่ยตรงนี้ก็จะมีแอปที่อยู่ในเครื่องเราทั้งหมดด้วยเช่นกันนะผมเราสามารถถอนโปรแกรมจากหน้านี้ได้เลยเนาะคือก่อนหน้านี้เราจะมากดตรงนี้ สมมติเราจะถอนเนี่ยเรากด uninstall เนี่ยมันก็จะเด้งไปที่ Control Panel เนาะเพื่อให้เราถอนโปรแกรม ที่เรามีอยู่ในเครื่องเนี่ยในตรงนี้ได้เลย แต่ว่า Windows เนี่ยเมื่ออัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยเราสามารถกดเลือกโปรแกรมตรงนี้แล้วกด uninstall ตรงนี้ มันก็จะถอนโปรแกรมของเราออกจากเครื่องได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ลิงก์ไปที่หน้า Control Panel เนาะก็ทำให้การใช้งานเนี่ยสะดวกสบายมากขึ้นอ่ะใครที่ยังไม่ได้อัปเดตเนี่ยก็ไปอัปเดต Windows ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดกันเนาะก็มาที่ อัปเดต Security ตรงนี้เนาะแล้วก็กดอัปเดตให้มันเป็น รูปเครื่องหมายถูกนี้มันก็จะเป็น Windows ล่าสุดเนาะซึ่ง Windows ล่าสุดตอนนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันสองศูนย์ศูนย์สี่ นะครับผมการถอน Control Panel ออกไปแล้วมีฟีเจอร์ตรงนี้เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็สามารถทำให้เราจัดการ manage เครื่องของเราได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเนาะใครอยากดูโปรแกรมอะไรที่มีอยู่ในเครื่องเนี่ยโปรแกรมไหนไม่จำเป็นเนี่ยก็สามารถคลิกแล้วก็ถอนออกได้เลยนะผมก็ทำให้การใช้งานเนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะผมใครอยากให้ทำคลิปอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ